ฝังเงินด่วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่4มกราคม2569ครับที่ต้องบอกเลยว่าสงสารยก3คมเขมรหมดสภาพกันแล้วครับเพราะอินโดล่าสุดนั้นหนุนไทยถล่มยับอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็ยังรวมถึงสถานการณ์ในตอนนี้ครับฮุนเซนก็เหมือนบา้าคลั่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลังจากตึงเต็มอัตราบริเวณวัดแก้วประจําแนวรบเขาพระวิหารเองมีการคาดกันออกมานะครับว่าจะอยู่หลักร้อยคนกับกําลังพลของขเขมรโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราในตอนนี้โดยเฉพาะ พื้ดีก็รับพัะที่2เองที่ต้องบอกได้เลยว่าคำเรนั้นยังมีการเสริมกําลังนะครับโดยเฉพาะบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเต็มอัตราศึกเหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากจุดนี้เนี่ย มันเป็นทางขึ้นเขาพระวิหารครับและก็เป็นฐานที่มั่นสําคัญจริงๆของเขมรโดยก็มีอัปเดตออกมาครับกับรายงานล่าสุดในพื้นแนวชายแดนนะครับจากฝั่งของเขมรนะก็เป็นกองกำลังกับูชาเองครับได้มีการเพิ่มกำลังกําลังโดยเฉพาะรอบวัดแก้วอย่างเข้มข้นเลยนะครับทั้งกาลังอาวุธกําลังพลและก็การจัดตั้งฐานที่มั่นในลักษณะที่แบบว่าเหมือนเป็นการพร้อมรบซึ่งก็น่าจะสะท้อนถึงระดับความตึงเครียดที่อาจจะยกระดับขึ้นมาอย่างมีนัยสําคัญก็ได้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ดังกล่าว นะครับเนื่องจากตอนนี้มีทหารขาเมนครับอยู่ที่วัดแก้วเนี่ยหรือว่าแนวรบขอาพระวิหารประมาณน่าจะหลักร้อยคนหลังจากมีอินฟูคเมนเองครับขึ้นไปแจกของแจกเงินต่างๆโดยเรื่องราวนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าขาเมนนั้นใช้วัดเป็นฐานที่มั่นทางทหารซึ่งก็น่าจะเป็นสูตรสําเร็จของคนคเมนไปแล้วแล้วสถานการณ์ตอนนี้นะครับจากภาพและก็คลิปที่ปรากฏออกมานั้นคเมนก็เร่งที่จะหาสเสบียงเสริมกํลาลังพลอย่างหนักหน่วงเรียกว่าตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้อย่างที่ผมบอกเลยครับโดยเฉพาะแถวห้วยตามารียวัดแก้วมีการ ขนอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยไปเยอะคาดว่า,วานแนวรบพระวิหารนะครับยังเป็นแนวรบในส่วนที่1เลยส่วนหลักเลยต่อจากเนิน745ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่จุดนี้เนี่ยขมนจะเติมกําลังกันตลอดทั้งวันเลยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วก็คลิปออกมาเลยนะครับขมิมนก็ยังไม่ละนะความพยายามที่จะมายึดแผ่นดินของไทยเรารุกราแผ่นดินของไทยเราซึ่งรอบนี้เราจะยอมไม่ได้นะครับจริงๆวัดแก้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทยนะ แต่ขเขมีนก็ยึดมาหลัก10ปี15ปีแล้วเนื่องจากเติมกําลังพลครับใกล้กับแนวรบเระาิหารใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารบ้างมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ความสะดวกเนี่ยขเขมีนรู้สึกว่าจะสะดวกมากกว่ากับพื้นที่จุดนั้นก็เป็นการอัปเดตออกมานะครับกับสถานการณ์แนวชายแดนโดยเฉพาะแนวรบเขาเระาิหารเองที่รู้สึกว่าอาจจะมีความตึงเครียดแบบมีนัยสําคัญเลยก็เดี๋ยวรอเฝ้าระวังติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงกรณีที่ขเขมีนออกแถลงการมาบ้างอย่างที่ ผู้ชมทราบกันในคลิปก่อนอน,นี้ที่ผมลงไปเลยครับขเมนีเนี่ยก็มีการแถลงการออกมาว่าไม่ยอมรับการแบ่งเส้นเขตแดนด้วยการใช้กําลังจากฝั่งไทยเราและก็หอยไทยเราเนี่ยถอนกําลังทหารออกไปถอนกําลังพลออกไปซึ่งกลายเป็นว่ารายงานล่าสุดออกมาครับกองทัพบกข,ของเราเนี่ยก็โต้กลับแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่จนคุ้นชินและก็คิดไปเองเออเองว่าเป็นแผ่นดินของตัวเองโดยเรื่องราวนี้ครับก็เป็นโฆษกกองทัพบกที่ออกมาชี้แจงว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปยึดครองพื้นที่ในเขตแดนของกัมพูชาครับทุกพื้นที่ฝ่ายไทยสามารถควบคุมดําเนินการจัดระเบียบพื ล้วนอยู่ในเขตอธิปไตยของฝั่งไทยเราซึ่งตลอดเวลาผ่านมาหลาย10ปีครับขมรนเนี่ยอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะว่าแนวตำแหน่งเส้นเขตแดนหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันเป็นของขมรนจึงทําให้เข้าใจผิดมีการลุกล้ําแดนไทยเราเข้ามาท้งการวางกําลังตั้งฐานทหารรวมถึงบางพื้นที่ครับก็มีการสนับสนุนให้มีการตั้งอาคารบ้านเรือนและก็ชุมชนรุกล้าเข้ามาในเขตแดนไทยเราหลายต่อหลายจุดหลายต่อหลายพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ตอบโต้นะด้วยการใช้ การประท้วงนับร้อยครั้งผัดกลไกายเอ็มยู43แต่สุดท้ายคัมเมนก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะถอยออกไปเลยซึ่งเรื่องราวนี้แหละครับกอระบุกเนี่ยยืนยันชัดเจนหนักแน่นว่าการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราในปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ในขอบเขตอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจนและก็เชื่อว่าฝ่ายคัมเมน,นะครับที่ทำการลุกล้าพื้นที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเข้าใจผิดแล้วอยู่จนคุ้นจินไปเองว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นเขตแดนของขามนซึ่งปัจจุบันก็ต้องยอมรับความจริงว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นของไทยเราไม่ใช่ดินแดนของอัมพูชาแต่อย่างใดอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้กลับไปก็ถือว,ว่าเชิดนิ่มๆนะครับไม่ได้มีการโต้แย้งแบบรุนแรงนะแต่ว่าก็เอาเหตุผลแหละไปคุยกับคาเมนเองเลยซึ่งชาวขามนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรู้ดีนะครับทั้งบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบึงตะกวนคือรู้ดีอยู่แล้วนะว่ามันเป็นดินแดนของในเราที่ให้อยู่ในช่วงอพพยขมด แต่เขเมนก็ยังเนรคุณนะครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับมันก็มีภาพเล่วคลิปออกมาแหละกรณีที่ทานกัมพูชาเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปรถบรรทุกข,ของไทยเราในสภาพที่เสียหายและก็เริ่มที่จะมาทําคอนเทนต์มากขึ้นในฝั่งของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ความจริงปรากฏออกมาแล้วก็เป็นคลิปทหารกัมพูชาเลยครับที่มายืนยิ้มอยู่หน้ารถยนต์ของฝ่ายไทยเราที่จอดทิ้งอยู่ในพื้นที่บ้านปรจันหรือว่าบ้านหนองยาแก้วฝั่ง,งกัมพูชาเองโดยห่างจากแนวตู้อคอนเทนเนอร์และก็รั้วหนาม 100เมตรนะซึ่งกรณีด,ด,ดังกล่าวเนี่ยอัปเดตออกมาล่าสุดกองกําลังบูรพาครับยืนยันว่าเราไม่ได้ลืมรถด,ดังกล่าวแต่ว่าตั้งใจทิ้งให้ขมนดูต่างหน้าเองซึ่งรถคันนี้ครับก็ทําหน้าที่ขนลวดน้าและก็อุปกรณ์ทําบังเกอร์ในช่วงที่ไทยเราเนี่ยรุกคืบแล้วก็ถูกกัมพูชาตอบโต้อย่างหนักในตอนนั้นนะครับรถก็เกิดเสียกลางคันขับต่อไม่ได้จนผู้บังคับบัญชานเนี่ยสั่งให้สละรถทันทีเพื่อรักษาชีวิตกําลังพลเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่ขมนก็ยังมีการยืนยิ้มถ่ายคลิปย่่หนน้้าาาาารรรถทุกกกกดังลวนะลววะเปป็ฮจศ ชนะไหมเหมือนกับอีกกรณีหนึ่งมีภาพชาวกัมบูชาครับวิ่งชูธงชาติแล้วก็นํามาผูกกับเสาธงในสถานที่แห่งหนึ่งใกล้กับจุดบึงตะกวนที่เราสามารถยึดได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปยึดจุดตรงนั้นแต่ความจริงโบแตกครับก็คือขเขมรเนี่ยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองซึ่งจุดนั้นครับก็เป็นกองบังคับการกองพันตชะดอ0 7ของฝั่งกัมบูชาที่ไทยเราเนี่ยเคยไปเชิญธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติกับจุดนั้นเหมือนจะอยู่นอกแนวเขตรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเรานะ เ,เราก็เลยไม่ได้เข้าไปยึดแล้วเขมรนก็ทําทีทําท่านะครับวิ่งมาชูธงชาติแล้วก็มาทาคอนเทนต์ผูกธงชาติกับเสาธงไปซึ่งจุดนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่บึงตะกวนครับก็มีจังหวะคลิปของไทยเราอยู่นะที่มีการรุกเข้าไปในพื้นที่กองพันต,ต,ตชรอของเขมร8น7แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้ประจําการอยู่ในพื้นที่จุดนั้นเองเริ่มแล้วครับสำหรับเขมรนก็เริ่มที่จะมีกรารประกาศชนะมากขึ้นนะกับหลายต่อหลายจุด แต่ก็ยังที่รู้แหละเราเนี่ยยึดมาแบบเบ็ดเสร็จทั้งหนองจานหนองยาแก้วบึงตะกวนคลองหาดคลองแผงเราย,ยึดมาได้ทั้งหมดแล้วประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้ของคาเมนครับรู้สึกว่าจะหมดสภาพลงแล้วนะทั้งข้าวเอ่ยมันสับปะหลังเอ่ยรเรียกว่าราคาเนี่ยตกต่ำลงมากๆก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับที่เราเนี่ยสามารถรวบแรงงานคาเมนไปทั้งหมดเนี่ยหกรายในการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายแล้วก็หิวโซอดอยากกันมาเลยซึ่งคาเมนก็เล่นทุกเรื่องที่เกี่ยวกับไทยเรานะครับแม้แต่เรื่องช้างป่าจะอีกครั้งว่าช้างป่าครับที่ข้ามดนไปยัง

ประมาณ400เชือกหรือเปล่านะครับข้ามแดนไปยังฝั่งเขมรซึ่งเรื่องนี้กัมพูชาก็ยังเล่นข่าวทุกประเด็นแล้วสัตว์จะไปรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของใครคเขมรก็ยังแบบโอ้โหนําประเด็นนี้มาเล่นเลยแต่อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อยากจะพูดถึงกันเหลือเกินก็คืออินโดนีเซียรายงานล่าสุดออกมาครับมีคอมเมนต์ถาโถมเป็นอย่างมากหลังจากที่ไทยเราเนี่ยถล่มเขมรยับไปเมื่อช่วง20วันที่ผ่านมาในสงคราม20วันเราก็จัดหนักจัดเต็มครับทำลายฐานมันต่างๆอาคารสแกมเมอร์มันก็เลยทำให้คอมเมนต์อ ัเลยครับบอกว่าไทยถล่มอีกสักรอบนึงได้ไหมซึ่งพออ่านคอมเมนต์ดูแล้วเนี่ยชื่นใจมากๆนะครับอย่างคอมเมนต์แรกของอินโดเขาบอกว่าฉันเป็นพลเมืองชาวอินโดนีเซียเนี่ยที่สนับสนุนประเทศไทยนะได้โปรดเอาชนะเจ้ามือรับแทงและก็โจรขโมยไตยชาวกัมพูชาเนี่ยให้ฉันทีนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอินโดที่ สนับสนุนไทยเราอีกคอมเมนต์หนึน่งเขาบอกว่าฉันก็สนับสนุนกองทัพไทยกำจัดกองทัพกัมบูชาให้สิ้นซากเสียเถอะกัมบูชาเนี่ยคือประเทศแห่งสกแกมเมอร์โดยมีฮุนเซนเป็นเจ้าของกองทัพไทยเยี่ยมมากพวกเราชาวอินโดสนับสนุนพวกคุณทำลายกัมพูชาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โซน,นี่คอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทำลายศูนย์ค้ามนุษย์ในกัมพูชาเสียทีชาวอินโดจำนวนมากในตกเป็นเหยื่อ ขอให้ประเทศไทยจงจเจริญส่วน,นอีกอมเมนึงเขาบอกว่าหากประเทศไทยทําลายคาสิโนและก็รวมถึงแหล่งค้าอวัยวะเนี่ยได้โปรดสนับสนุนประเทศไทยและก็ช่วยชีวิตพลเมืองชาวอินโดนีเซียจากเหยื่อของประเทศขามนอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าเยี่ยมเลยประเทศไทยจะกําจัดเจ้ามือรับแทงพนันทั้งหมดให้หมดไปสักทีนึงเนี่ยคือต่างประเทศเขารู้นะครับว่าคามนคือแหล่งสแกมเมอร์คือแหล่งพนันออนไลน์กันเลยทีเดียว ส่วนอีกคอมเมนต์หนึงนะครับเขาบอกว่าการระดมยิงของกองรับไทยนั้นน่าประทับใจมากคล้ายกับภาพสงครามรัสเซียยูเครนเลยภาพที่เห็นนั้นันสมัยและก็สมจริงเป็นการต่อสู้ระยะประชิดไม่ใช่การยิงระยะไกลอย่าเพิ่งยอมแพ้ทำลายกัมพูชาให้ราบไปเลยเพื่อที่คุณจะรู้ว่าการทรมานแรงงานอพยพชาวอินโดเนียมันเป็นอย่างไรลงมือทำลายกัมพูชาไปให้สิ้นสภาพอันนี้เป็นคอมเมนต์จากอินโด เป็นวางส่วนเท่านั้นนะครับจริงๆมีอีกเยอะมากถ้านับคอมเมนต์ก็เป็นหลักพันหลักหมื่นคอมเมนต์เลยที่ฝั่งของอินโดซับพอร์ตไทยเรากับ,ก,บการถล่มคมเมนเองก็ตอนนี้อินโดก็มาแล้วเกาหล,ลีก็มาแล้วเวียดนามก็มาแล้วนะคะรับเรียกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขารู้ชัดเห็นแจ้งว่าต้องทําลายคมเมนตในสินส้นซากคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจ,จํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอป s t รี a ม i n g ชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอเนฟสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวนี่ก็เป็นเพียงบางช่วงบางตอนเท่านั้นครับที่อัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันส่วนสถานการณ์แนวชายแดนตอนนี้ถึงแม้ว่าฮุนเซนเนี่ยจะคลั่งตึงกําลังเต็มตาบริเวณวัดแก้วก็ตามแต่ว่าเราเนี่ยก็เหมือนจะตรวจการเอาไว้ได้แล้วนะครับมาเถอะมาแค่ไหนก็มาเถอะถามว่ายกสามมันมีโอกาสไหมก็จะมีโอกาส,กาส,กาสแต่คงจะไม่ใช่รเรวนี้ก็ได้นะครับผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะเพราะ ฝั่งเขมรเนี่ยคงจะมีการเตรียมกําลังเสริมกําลังที่มั่นกันอยู่เนื่องจากเราเนี่ยโอ้โหถล่มแบบอยู่ไม่ได้เลยขนาดขุดรูอยู่เนี่ยก็ยังไม่รอดนะครับเดี๋ยวยังไงร,รอชมรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้ว่าสถานการณ์แนวชายแดนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแล้วในทางการทูตเนี่ยเขมรจะทําอย่างไรส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เพ็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย